คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกบัตรหมดในพริบตา
เป็นไงบ้าง
หมดแล้ว
คือหมดจริงๆใช่ไหมคะ
หมดจริงๆเออ
หมดแล้วแบบหมดจริงๆ
รู้สึกว่ายังไงบ้าง
ความรู้สึกเป็นไงลูก
ฟิน
รู้สึก
อ่ะเริ่มต้นก่อนเลยอ่ะความรู้สึกเราหลังจาก
ตกใจ <laughs> หนูทำตัวไม่ถูกเพราะว่าหนูยังคิดว่าเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวลืมตาขึ้นมาหนูจะลองกดดูเพราะว่าอยากลองระบบอยากลองระบบ
อ่า เออเออเออ
ใช่แล้วก็เหมือนกดไม่ได้แต่ว่าหนูนึกว่าเว็บค้าง
อ่าแต่จริงๆบัตรก็ยังไม่ได้เปิดขายตอนนั้น
ใช่
ใช่ไหม
ช็อต
ก่อน
ช็อตเลย
<laughs> อืม คอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
ควรที่จะมีคอนเสิร์ต
เวลา
ทำไมมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ
เวลาเหมือนต้องให้สัมภาษณ์เรื่องคอนเสิร์ตโบจะคิดตลอดเลยว่า โบจะพูดอะไรที่ดูไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนใจจริงๆอ่ะคือจริงๆไม่ได้อยากจัดคอนเสิร์ตตัวเองเลยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เครียดเกินไปกับเรื่องนี้แล้วการเล่นคอนเสิร์ตมันเป็นการที่แบบมันจะเกิดขึ้นครั้งเดียว
อืม
แล้วคนก็จะจำไปตลอดถ้าเราทำอะไรที่มันผิดพลาดหรือถ้าเราแบบ ทำอะไรที่ไม่เก็บรายละเอียดหรือวางแผนตรงไหนไม่ดีเราจะรู้สึกแย่ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือมันอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวว่าแบบเรายังไม่คู่ควรพอที่จะแบบชั่วโมงบินเรายังไม่พอที่จะทำคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โบคือเราเป็นคนแบบคุณนายละเอียดเหรอ ทุกขั้นตอนนี้เราต้องมีส่วนเกี่ยวร่วมด้วยหมด
นี่ การ retouch รูปเอง
การ retouch รูปเองเหมือนตัวจริงอยู่ไหมคะ
อ่า
เหมือนจริงปะ
เหมือน
ก็ เอาตรงๆนะคะก็รูปนี้ผ่านการ retouch กับหน้าของโบนะคะ
เออ
แล้วก็หน้าตรงนี้
อ่ะ
ช่างหน้านิรมิตตั้งแต่ตี 5
ตี 5ของเมื่อวานด้วยนะ
จนตอนนี้เวลาบ่าย
เออ
3 โมง
เออของวันนี้
ช่างหน้าต้องคอยเฝ้าดูตลอด
เออ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ใช่ก็เหมือนเป็นคนเก็บรายละเอียดกับเรื่องของตัวเอง
นี่เออ
แบบว่ากลัวบางอย่างที่เราทำ
เออ
มันจะแบบว่า ไม่สมบูรณ์แบบ
ไม่ดีไม่ perfect
ในส่งต่อให้คนฟังแล้วก็
แต่รายละเอียดตอนนี้คือมาอยู่ตรงนี้
โบเดินหน้ามาหน่อย
มาอยู่ตรงนี้เดินหน้าหน่อย
โบต้องเดินหน้ามา
เดินหน้ามาหน่อย
โบต้องเดินหน้ามา
รายละเอียด
ยังแยกไม่ออกว่าตัวไหนตัวจริง
รายละเอียด
เออ
คนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอม
เออ
พูดยากเพราะว่าปลอมทั้งคู่ค่ะ
อ่ะลานตาคอนเสิร์ตมีอะไรจะละลานตาในคอนเสิร์ตเราขนาดไหนคะ
อืม
จริงๆตอนที่ ตั้งชื่อคอนเสิร์ตนี้มามันเกิดแค่ว่า เราอยากเอาตัวเองมาผสมกับคอนเสิร์ตนี้จะใช้คำว่าอะไรดีแล้วเราก็
อืม
ดูเป็นคนแบบว่าเหมือนอยากใส่ตัวเองลงไปอะค่ะ คิดหลายคำมากจนรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวแล้วมันไม่อยากคิดละ ก็ดูสภาพห้องห้องรกมากห้องรกแบบไม่ควรมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในห้องอะมันแบบของมันแบบ เกะกะมาก
อ่า
เกะกะเรียกอีกทีว่าละลานตา
อ่า
ละลานตาก็เลยกลายเป็นลานตา ลานตาจริงๆมันเป็นลานของสายตาที่แบบจะมองเห็นภาพอย่างเงี้ยค่ะ
มุมมอง
ใช่มันเหมือนเป็น visual อย่างหนึ่งที่เราก็ชอบดีไซน์ในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เป็นในส่วนของความเยอะของเราที่เราเป็นคนแบบเยอะๆจะทำอะไรก็เหมือนย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งนั้นตลอด จะช้อปปิ้งก็ต้องซื้อเป็น10อย่างจะแต่งเพลงก็ต้องจิ้มจิ้มเคาะเคาะกว่าจะผ่านมา เราก็เลยใช้ความเยอะของตัวเองอะค่ะ เหมือนประดิษฐ์สร้างคอนเสิร์ตขึ้นมาเขาเรียก
เป็นลานตา
ได้ว่าใช้ทั้งข้อดีของตัวเอง แล้วก็ข้อเสียของตัวเองในความย้ำคิดย้ำทำบางอย่าง ใช่มาเป็นชื่อคอนเสิร์ตค่ะ
ทำไมเราไม่ใช้คำว่าคอนเสิร์ตเยอะๆเยอะไปเลยจบๆตรงตัว
เปลี่ยนทันไหมเปลี่ยนชื่อทันไหม
ถามสปอนเซอร์ก่อน
อ๋อไม่ทัน
อันนี้ดีแล้ว
เออ
มันเราใส่อะไรเข้าไปบ้างในความละลานตาครั้งนี้
มันใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
เพลง
จริง ๆ พยายามนะที่จะให้คอนเสิร์ตแบบว่าดูเล็ก ๆ แล้วก็ดูเป็นอะไรที่น้อยที่สุด เพราะว่าอยากเป็นมินิมอลบ้าง แต่ว่าต้องยอมรับว่าตัวเรานั้นมินิมาร์ท
เอามี ไม่ได้มายิ่งใหญ่ มันจุทุกอย่าง
ใช่เราเป็นคนอยู่กับอะไรไม่รู้เยอะไปหมดแม้กระทั่งความคิด แม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผม แม้กระทั่งเนื้อเพลงบทเพลงหรือดนตรีรายละเอียด แม้กระทั่งรูปเราก็ retouch เยอะมากอะไรแบบเนี้ย
ละเอียดหมดเลย วันนี้จะกี่เพลงฮะโบกี้
คอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
คอนเสิร์ต
ไม่ได้วาดไว้เลยค่ะ <laughs> และนี่คือสิ่งที่โบไม่ได้วาดไว้ค่ะ
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
หนูก็ลุ้นเหมือนกันค่ะ แขกรับเชิญ
เขาตอบรับเราหรือยังครับ
เขาตอบรับหรือยัง
ก็ตอบแล้วยังตอบแล้วไหม
จริงหรือเปล่า ไม่มีเซอร์ไพรส์
อาจจะ
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
มาแน่ก็คือเดอะทอยไหมคะ
มีใครบ้าง
ทอยนี่วาดไว้ไหมคะว่า
วาดอะไรเหรอคะ <laughs> อุ๊ย
อาจจะต้องรอลุ้นในคอนเสิร์ต
ขอ skip
รอลุ้นในคอนเสิร์ตรอลุ้นในคอนเสิร์ต
รอลุ้นในคอนเสิร์ตค่ะ
ว่าจะมี guest เป็นใครบ้าง
ว่า
มีบ้างไหมมีไว้ในใจบ้างไหม
มันพูดได้เลยเหรอ
ยังแต่ว่าพยากรณ์ความสนุกไว้ให้แล้ว
อุ้ยสคริปต์ดี พยากรณ์ความสนุกไว้ให้แล้วค่ะ
เชื่อหมอพูดไปว่าเชื่อหมอโบกี้สิคะ
มันไม่มีอะไรใบ้เลยใช่ไหมในเนี้ย
ไม่มี
เอา
หรือว่าอาจารย์คฑาจะมาดูดวงในนี้
ใช่
แล้วก็มีพี่สิงโตนำโชคมา
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แล้วก็มีพี่โรชลินทิพย์
แต่คือแต่ละคนก็จะเป็นแบบว่าที่แบบเราคัด list มาแล้วว่าเราอยากให้มาร่วมโชว์
ไม่รู้ไปเรื่อย
จริงๆ element
อันนี้ต้องถามอยู่บ้านหรือเราคุยกัน
เนี้ยมาจากเพลง
เอา
จริง
ต่อถาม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 ต่อ
จริงๆจริงๆเรียกได้ว่าคอนเสิร์ตอันเนี้ยมาจากคอนเซปต์ของโบคือความละลานตาความเยอะของตัวเองความย้ำคิดย้ำทำของตัวเอง อีกส่วนหนึ่งคือมาของคือที่มาคือการชอบโหราศาสตร์ของตัวเอง คือหลงใหลในไพ่ยิปซีในศิลปะ ของดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในสิ่งที่เราบางคนก็อาจจะแบบวิจารณญาณแต่ว่าโบก็รู้สึกว่าต่อให้เชื่อหรือไม่เชื่อแต่สุดท้ายสิ่งนี้ก็เป็นศิลปะที่สวยงามเช่นกัน ในความคาดเดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตนี้คาดเดาไม่ได้นะคะ
จะมีเพิ่มรอบแหมโบพอมันแบบว่าขายไปหมดแล้วอ่ะมันโซเอาแล้วอ่ะ
เออไปบัตรมันขายหมดแล้วว่า
แต่คนยังพลาดอยู่อะไรเงี้ย
ก่อนบัตรได้ท่านเออ
เพิ่มรอบไหม
เพิ่มรอบไหม
คือจริงๆเพิ่มได้แต่ว่าหนูไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่าวันนั้นหนูน่าจะป่วยอยู่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวหนูรู้สึกว่าหนูจะทุ่มทุกอย่างหยุดงานทุกอย่างเพื่อซ้อมแล้วก็เตรียมทุกอย่างให้พร้อมในวันนั้นจริงๆหนูรู้สึกว่าของที่ดีที่พิเศษที่สุดจะมีแค่1ครั้ง
อ่า
อ่
ค่ะ
นี่
า
ถ้ามี2ครั้งเรียกว่าพิเศษใส่ไข่
อ่า
เลย
<laughs> ไม่ได้คิดมาขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนอ่ะฝากถึงคนที่มีบัตรให้กำบัตรไว้ในมือให้แน่นๆดูแลสุขภาพ
เตรียมพร้อมยังไงเตรียมพร้อมยังไงไปดูคอนเสิร์ตโบกี้แล้วต้องเตรียมพร้อมยังไง
เพื่อไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
คือการที่พี่บอกว่าคนที่มีบัตรต้องดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่ถูก
บ้าง
ว่ายังไงฮะ
พี่ต้องบอกว่านักร้องดูแลสุขภาพอย่าไปป่วยวันนั้น
นักร้องคือมีช้อยเดียวค่ะต้องเล่น
อย่านะ ทุกคนเป็นพยานนะคะ
เออ
ขอไม่ป่วยในวันนั้นนะคะหากจะป่วยสามารถป่วยหลังวันนั้นได้ค่ะ
เอออันนี้ขอใครอันนี้ขอใครเมื่อกี้ขอใคร
อันนี้ถ้าใครผ่านมาเห็นก็รบกวนพิจารณาไว้ด้วย
อ่าให้ช่วยเหลือหนูด้วย
ใช่ค่ะสปอนเซอร์ที่เป็นโรงพยาบาลสามารถเข้าได้ค่ะ
เอาได้เลย standby รถ
ใช่ standby รถฉุกเฉิน
ได้
ไปเรื่อยแล้วค่ะตอนนี้กลับมาที่คอนเสิร์ต
โบกี้ยาวๆนิดนึงอ่ะเราจะมีเพลงใหม่เปิดบนเวทีคอนเสิร์ตมั้างไหม
มีไหมคะ
มีไหมฮะ
เพลงมันในอัลบั้มใหม่ราชาในอัลบั้ม
อ๋ออันนี้มันขึ้นอยู่กับโบใช่ไหมคะ
ว่าจะปล่อยเพลงเมื่อไหร่
<laughs> เพลงน่ะมีแต่ว่าปล่อยเมื่อไหร่ยังไม่ทราบค่ะ
อ่า
<laughs> อันนี้ยังไม่ทราบจริงๆไม่ได้ให้รอลุ้นยังไม่รู้เลยค่ะ
แต่ว่าทำไปแล้วใช่ไหม
ทำไว้แล้วค่ะเหมือนจริงๆก็เตรียมตัวอัลบั้มใหม่ไว้แล้วระดับหนึ่งเลยค่ะแล้วก็ในคอนเสิร์ตอาจจะมีเพลงที่ทุกคน ไม่เคยฟังจากไหนไม่เคยปล่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อ๋อเพลงพิเศษเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า อ่ะสุขภาพ
สุขภาพสุขภาพ
เส้นเสียงเหรอคะจริงๆตอนนี้มันเป็นยาวมากเลยค่ะมันยังไม่หายตั้งแต่รอบนู้นที่ยกเลิกงานไปแล้วก็ มันยาวเรื่อยๆด้วยความที่คนเป็นภูมิแพ้น่าจะเข้าใจเพราะอากาศหนาวมาเหมือนเป็นนรกสำหรับคนเป็นภูมิแพ้เลยแต่ก็เป็นสวรรค์เพราะอากาศดีนะแต่ว่าเราแพ้อากาศมากๆจนแบบฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดแต่ก็ยังถือว่าคงตัวได้อยู่ค่ะ
ก็เลยเป็นหวัดลงคออย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเป็นตลอดเลยค่ะ
เออ
จริงๆจริงๆเรียกว่าเป็นตามฤดูกาลค่ะเพราะว่ามันจะมาช่วงเนี่ยหลังเดือน7สุขภาพจะเริ่มอย่างนี้แล้วแล้วก็ดันเป็นพอดีเลยเป็นช่วงอีเวนต์พอดีเป็นช่วง
อ่า
high season
ซึ่ง high season ของการป่วยของเรา
ใช่ <laughs> high season ของการป่วยใช่ค่ะ
อันนี้โบ cancel งานไปเยอะเหมือนกันนี่ใช่ไหมเลื่อนงาน
ใช่ค่ะร้องไห้แบบว่าเสียใจมากแบบว่างานที่อยากเล่นมากๆแบบ festival ต่างๆก็คือต้องยกไปก่อนเลยแล้วเรายกอย่างนี้มาแทบทุกปีเลยเพราะปีที่แล้วเราก็ป่วย
เออ
เลิศมาก
กี่งานนะคะเยอะสุดคือกี่งาน นับไหม
มันหยุดมาเป็น10วันแล้วค่ะแล้วก็มีแอบไปบ้างในบางงานที่อาจจะแบบไม่ได้มีร้องละเยอะแต่ว่าสุดท้ายไม่ค่อยรอด
อืมอืม
ใช่
โบไม่คิดจะแบบว่าพักเพื่อรักษาแล้วมันหายขาดไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะเราเป็นทุกปีอ่ะ
<chuckles> มันต้องพักถ้าพักนี่ต้องพักตลอดชีวิตเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
<chuckles> เรียกได้ว่าสุขภาพไม่แข็งแรงเป็นทุนอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่าภูมิตกได้มากกว่าใช่ค่ะ
อ่า มันไม่มีตัวช่วยอื่นถูกไหมนอกจากแบบว่าแล้วแต่สถานการณ์หน้างานไปเลย
มันไม่มีตัวช่วยแต่ว่าถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าสามารถมีตัวช่วยได้ทันทีนะคะ
เข้าได้อีก มาอีก
เข้าได้อีก
เออ
ไม่แต่หมอเขาบอกไหมว่าอยากรักษาหายต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเรา
จริงๆก็ปฏิบัติตัวตามสิ่งที่ นักร้อง ที่ดูแลเส้นเสียงควรจะทำอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่แบบบางอย่างเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เช่นอาจจะมีควันอาจจะมี smoke หรืออาจจะมีบุหรี่
เออ
อะไรเงี้ยเวลาเรารับเข้ามาแล้วมันไวต่อคนอื่นแบบไวกว่าคนอื่นเล็กน้อยแบบว่าช่วงหลังๆอาจจะเห็นว่าแฟนๆไปดูแล้วแบบว่า
ใคร
อยู่ดีๆก็ไอขึ้นมาเลยตอนร้องอยู่แล้วไม่หยุดไอทั้งเพลงจนแบบว่า
เออ
ทุกคนก็งงว่าไออะไรแต่แบบจริงๆแล้วเป็นแค่ ป้าผัดกะเพราเฉยๆ <chuckles> แล้วมันไอแต่แบบไอไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซนซิทีฟกับควันกับอะไรอย่างงี้
อาการแบบนี้มัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มากกว่า
อาการแบบนี้มันทำให้เราทรมานไหมคะเวลาทำงานมันเหมือนแบบ มันไม่สุดอะ
อ๋อนอกจากทรมานแล้วยังดูตลกด้วยค่ะพี่ พี่เพื่อนพี่เขาก็แบบขำกันใหญ่แบบว่าเฮ้ยมันไอแต่ไอจริงมันหยุดไม่ได้เลยค่ะใช่ค่ะ
อย่างตอนนี้น้องๆก็คือเป็นโดนเรื่องควันอันเนี้ยเป็นกันเยอะ
อืม
ใช่ค่ะ
เราได้แบบ
เชื่อว่าตอนนี้เป็น season ของการที่นักร้องทั่วประเทศไทยกำลังจะป่วยเป็นกล่องเสียงอักเสบกันหมดเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงเหมือนใช่ด้วยความที่แบบมีฝุ่นแล้วก็อากาศเปลี่ยนแล้วก็รวมถึงการใช้เสียงเยอะในช่วง high season อย่างนี้ค่ะ
อย่างเรื่องแบบว่าควันในร้านอะไรเงี้ยเราแบบเคยโดนแบบว่าเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่ามันเต็มเลยนะแบบกินไม่ได้เลยนะ
จริงๆจริงๆโดนค่อนข้างมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าบางร้านก็เป็นการหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่บางที่เป็น outdoor แล้วก็อาจจะมีโซนสูบบุหรี่ที่ใกล้กับเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้างที่ทางค่ายก็จะขอความร่วมมือแบบว่าบางทีถ้าเกิดโบขึ้นเล่นในระหว่างขึ้นเล่นขอแบบให้ไม่สูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าควันเนี่ยมันถึงจริงๆนะต่อให้มันมองไม่เห็นน่ะแต่ว่านักร้องไอจริงๆ <chuckles>
อย่างตัวช่วยพวกยาพ่นหรืออะไรเงี้ยมันเรามีต้องพกติดตัวอะไรอย่างงี้ไหมโบ
จริงๆจริงๆมีค่ะแล้วก็จะ standby ไว้บนเวทีเลยแบบว่าถ้าสมมติไม่ไหวก็ฉีดบนเวทีเลยอะไรเงี้ย
เออ
ใช่เหมือนส่วนใหญ่คนที่ได้ดูโชว์กันบ้างก็จะเห็นมีอุปกรณ์ยังชีพอยู่ข้างหลัง
อ่าถุงยางชีพอยู่ข้างตัวตลอด
ใช่ถุงยังชีพก็จะมีน้ำมียาดมยาหม่องมีแบบที่ฉีดคออะไรอย่างงี้ค่ะ
เอออย่างนี้มันทำให้เราหน่อยไหมเพราะบางทีแบบอาจจะมันมีเพลงแล้วแบบจู่ๆมันมีไอขึ้นมากวนอะไรเงี้ย
ใช่ จริงๆจริงๆนอยนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่า บรรยากาศที่ผู้คนมารอดูอะมันก็ทำให้เกินที่จะนอยแล้วอะ
อ่า
มันก็ต้องทำต่อในโชว์นั้นให้สมบูรณ์แบบที่สุดต่อให้มันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตามค่ะ
ตามมา
ความรักเป็นไงบ้างเมื่อก่อนตอบมายังไม่เคลียร์เท่าไหร่เลยอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องความรักอ่ะ
ความรัก
ความรัก
ดีๆเลยเหรอคะ
อ่า
แบบดีๆเหรอคะก็
เออ
โฟกัสเรื่องงานค่ะ
อ่า
อ่ะ
ครับ status ตอนนี้โสดหรือไม่โสด
โสดค่ะ
อ่าโสดแล้วโสด
เอาแล้ว
สุดแล้วเหรอ
จริง
มันเป็น แอบโสดค่ะ
ๆแอบโสดคือยังมาพูดเลยเราแอบโสดเป็นยังไง
ยังไงนะ
มันก็ ตอบได้
ตอบ
เลยด้วยเหรอ
ตอบได้
ได้ไหมตอบ
ตอบ
เลย
ได้
สั้นๆกระชับกระชับ
กระชับกระชับ
โสดค่ะ
เออ
ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ
ก็คือตั้งแต่ที่โบโพสต์รอบ
จริงๆจริงๆก็มันก็เกิดการพูดคุยกันมาในระยะยาวแล้วค่ะ ใช่ค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็ เป็นไปตามฤกษ์แล้วกันค่ะ
ตามเลิก
ฤกษ์ ไม่รู้
คือก็พี่งงแล้วเนี่ย
เลิกมีแฟนไงคะ
เลิกเป็นแฟนแต่ตอนนี้คือโสดคือถ้าโสดคือแสดงว่าเลิกเป็นแฟนแล้ว
ค่ะเป็นเพื่อนค่ะ
เป็นเพื่อนก็คือไม่
คบแล้วไปต่อไม่ได้
สรุปคือคุยไปก่อน
จริงจริงๆก็เรียกว่า ลดสถานะ
ลักษณะ
ตอบแบบดาราปะ
ต้องเป็น
กลั
<laughs>
ดาราท่านหนึ่ง
บมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมอย่างนี้
แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันคุยกันได้
ยังเป็นเพื่อนกันแล้วก็ยังร่วมงานกันปกติค่ะก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่เป็นปกติแต่ว่าแค่เป็นสถานะที่อยู่ในช่วงที่ทั้งคู่ก็ไม่ได้พร้อมที่จะ ใช้สถานะที่แบบเป็นแฟนใช่เพราะว่าแบบต่างคนต่างแบบว่าไม่มีเวลาให้กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเราก็เรียกได้ว่าอยู่กันมานานแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าแฟน
ก็คือสาเหตุหลักก็คือเป็นเพราะเวลา
หลายหลายอย่างค่ะแบบหลายๆอย่างรวมๆกัน
แต่โบผ่านช่วง hurt มาแล้วถูกไหมไม่ได้ hurt แล้วตอนเนี้ย สกิลเหรอ
อ๋อ
วาดไวหรือเปล่า
ว่า สิ่งนี้โบไม่ได้วาดไว้ว่าพี่จะถามเลยค่ะ ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติ นะคะถ้าสมมุติว่าใครจะอกหักแล้วก็จะต้องเกิดอาการหลังอกหักเป็นความเจ็บปวดแต่ว่าอันนี้พูดจริงๆไม่ได้โปรโมทเพลง
อ่า
ทุกคนจะได้ฟังในสิ่งที่โบรู้สึกอะในเพลงทั้งหมดเลยค่ะ
เพลงใหม่ใช่ไหม
ในทุกเพลงที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็นเรื่องจริงของอะไรก็ตามในชีวิตที่มันเกิดขึ้นมันถูกใส่อยู่ในเพลงค่ะ
ใช่ไม่ใช่
ใช่
แต่ทีนี้เราจะเปิดบ้าง
ยังอีก
ยังไม่เปิด
Attention Thief โสดแล้วนะ
เปิดใจไหมเปิดใหม่ไหมเปิดครั้งใหม่
เปิดใจอะไรคะ
เปิดใจคือเรื่องความรักครั้งใหม่
ให้กับคนต่อไป
กับคนใหม่
กับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าจะทำงานไปก่อน
คือต้องเปิดใจแบบยังไงอะ
ก็หมายความคือให้โอกาส
สมมติว่ามีคนเข้ามาจีบแล้วก็
ใหม
ให้โอกาสคนใหม่
คนใหม่เข้ามา
่
ทำงานไปก่อน
คือสมมุติถ้าเป็น
อุ้ย
อีกเฟิร์สตอบแทน
มีพยากรณ์มาอีกแล้ว
พยากรณ์มาอีกแล้ว
ทำงานไปก่อน
อ๋อขอสัมภาษณ์พี่ๆด้วยได้ไหมคะว่าถ้าสมมติพี่ๆเพิ่งเลิกกับแฟนเนี่ยพี่ๆเปิดใจเลยไหมคะ
ได้ อุ้ย
ไม่คุณวันก็เปิดแล้ว
อุ้ย
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
สวยป่ะสวยป่ะ เรา
ไม่มีไกด์คำตอบเหรอ
เราจะใช้เวลา
หนู
เราโฟกัสเรื่องงาน
เอาจริงอันนี้ไม่ได้ตอบแบบดารา แต่ว่าตอนนี้แบบว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากโฟกัสจริงๆในเรื่องงานจริงๆเลยอะแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนตัวเองตอนเนี้ยทุ่มชีวิตให้กับงาน แล้วก็เวลาว่างๆหนูก็แค่อยากนอน
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็คิดว่าหนูอาจจะ ยังไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นคนรักที่ดีเท่าไหร่ในตอนนี้ค่ะ
อ่า
ตอบสวยมาก
สวยปัง
แฟนเก่าเหรอคะน้องนนท์ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆก็เจอกันหลายงานค่ะเพราะว่า น้องนนท์ก็เป็นมือเบสให้กับเพื่อนรักทอยค่ะ ใช่
แต่รูปเป็นที่ฮือฮามากเลยนะโบแบบคนมาพูดถึงแบบอดีตของเราเก่าๆสมัยแบบว่าที่มหาลัยกับเรา
สวยงามจริงๆสวยงามอยู่เสมอหนูกับนนท์ก็เป็นแบบเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมากๆค่ะแบบว่าเขาก็ต่างคนต่างปรึกษาอะไรปัญหาชีวิตก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามมากๆค่ะ
ค่ะ
จบเรื่องนี้เลยเหรอ
จบเลย
อะไรฝากคอนเสิร์ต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 
ฝากฝากฝาก
พี่ๆต้องการอะไรกันแน่คะ อ๋อโอเคค่ะ
เธอบอกกัน
เธอฝากแล้วเธอเสร็จแล้วเธอก็แปะเลยว่าโซเอา
อุ้ยน่ารัก
เธอฝากก่อนฝากก่อน
ฝากคอนเสิร์ต
ฝากก่อน
คอนเสิร์ตชื่อ
คอนเสิร์ตใครอ่ะ
ค่ะก็ขอฝากคอนเสิร์ตนะคะโบกี้ไลอ้อนลานตานะคะ ลานตาแน่นอนใส่ทุกความเยอะ ใส่ทุกคำพยากรณ์ที่คาดเดาไม่ได้ แล้วก็อย่าลืมไปคาดเดากันในวันที่18กุมภาพันธ์นี้นะคะ รับรองว่าไม่รู้แน่นอนว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่าคนจัดก็ไม่รู้เหมือนกันขอบคุณค่ะ
เอาค่ะ
โซเอาแล้วค่ะ
ลอกสติ๊กเกอร์ลอกสติ๊กเกอร์
ติดตรงไหนอะ
แปะทับหน้าไปเลยค่ะ
นี่ก็ได้
โอ้ยถ้าค่าตาฮาเลยนะค่าตาฮาเลยนะ
เอาเลย
ปิดแล้วกูก็ลองไม่ได้สิ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ